ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้รายการ Seemim ไอ ที จะมาขอนำเสนอสูตรลับเปิดโหมด Ultimate Performance นะครับ เพื่อทำให้คอมเราทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้น ก่อนอื่นฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับทางช่องเราด้วยนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ มาเริ่มกันที่ Search มุมทางซ้ายล่างนะครับ จากนั้นพิมพ์คำว่า PowerShell ครับ จากนั้นให้เรากด Run Admin คลิกขวา Run Admin ที่ PowerShell ครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างมาให้เราแบบนี้นะครับ จากนั้นมาที่ไฟล์ text ครับ text อันนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ด้านล่างนะครับ หรือจะพิมพ์ตามข้อความนี้ก็ได้ครับ เราก็ก๊อปข้อความทั้งหมด จากนั้นมาที่หน้าต่าง PowerShell ครับ แล้วกดคลิกขวา หลังจากคลิกขวาแล้วข้อความก็จะมาปรากฏใน Command นะครับ จากนั้นให้เรากด Enter นี่ครับก็จะขึ้น PowerShell Scheme Guide Ultimate Performance นะครับ ทีนี้เราก็ได้เปิดโหมด Ultimate Performance แล้วเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเรามาดูครับว่าโหมด Performance มันจะอยู่ที่ไหน มาที่ Control Panel ครับ หรือเราจะ search Control Panel ที่ตรงปุ่ม Search ก็ได้นะครับ พิมพ์คำว่า Control Panel ครับ จากนั้นมาที่ System and Security ครับ มาที่ Power Option จากนั้นก็จะขึ้นเนี่ยครับโหมด Performance ให้เรา เราก็สามารถเลือกเข้ามาที่โหมด Performance ก็เป็นการเปิดโหมดนะครับ คราวนี้เรามาดูกันบ้างเมื่อเปิดโหมดแล้วเราจะมีอะไรแตกต่างจาก จากเดิมโหมด Balance บ้างนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านั้นนะครับ มันจะมีโหมด Balance ของเราจะอยู่ที่โหมด Balance พอเราเปิดเปิดโหมด Performance เสร็จแล้ว เราก็จะมาดูครับว่ามันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลง หลักๆก็จะมี Processor Power เนี่ยครับ ก็จะเป็น Maximum แล้วก็พวกโหมด พี ซี ไอ อะไรเงี้ยครับ มันก็จะเป็น Maximum ทั้งหมดเลยครับ เอาละครับ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ กับวิธีการเปิดโหมด Ultimate Performance ให้กับเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรา หากชอบคอนเทนต์ดีๆ ทางด้าน ไอ ที แบบนี้ ฝากกดติดตามเรา หรืออยากให้เราเป็นที่ปรึกษาทางด้าน ไอ ที ประจำตัวคุณ สามารถติดต่อเราได้ที่ช่องทางท้ายคลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ